พันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับสภ.เมืองพัทยา พันตำรวจโทสุรเชษฐ์อเนกศรีรองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองพัทยา สั่งการให้พันตำรวจโทพิชิตฉ่ำพวบสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองพัทยาได้นำกำลังเจ้าหน้าที่สภ.เมืองพัทยากว่า 20 นาย บุกเข้าปิดล้อมตรวจสอบเฟล็กซ์คลับ Walking Street พัทยาใต้ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังได้รับการร้องเรียนว่าร้านดังกล่าวนั้นเปิดให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดโดยเจ้าที่นำกำลังบุกเข้าไปภายในตัวผับโดยนักท่องเที่ยวไม่ทันได้ตั้งตัวพบว่าในผับแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติกว่า 50 คนกำลังเต้นตามจังหวะดนตรีอย่างเมามันเจ้าที่จึงปิดล้อมทางเข้าออกทั้งหมดพร้อมแสดงตัวสั่งให้ดีเจปิดเพลงเปิดไฟสว่างแล้วแบ่งแยกผู้ชายผู้หญิงเพื่อตรวจบัตรประจำตัวประชาชนพาสปอร์ตของนักท่องเที่ยวเพื่อป้องกันการลักลอบให้เด็กอายุต่ำเข้าไปใช้บริการเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้รับเป็นคนดูแลร้านแจ้งข้อกล่าวหาไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตเปิดสถานบริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปอย่างไรก็ตามผับดังกล่าวถูกเจ้าที่เข้าจับกุมมาแล้วหลายครั้งแต่ยังไม่เข็ดหลาบยังคงกระทำความผิดกฎหมายทั้งยังไม่มีใบอนุญาตในการเปิดสถานบันเทิงซึ่งทางเจ้าที่ชุดจับกุมจะต้องทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเสนอให้ปิดการบริการสถานบันเทิงแห่งนี้ด้วย